พี่น้อง มีไผเห็นโพสต์ของน้องนัทสุรศักดิ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่พี่น้อง สาวสีเห็นแล้วศูนย์เนาะ ศูนย์บ่ศูนย์ให้บักไอเสื้อสีน้ำเงินนั่น ไม่เป็นตาศูนย์แฮงพี่น้อง เขาก็อยู่ของเขาดีๆ เขาก็เฮ็ด เอ็ม วี ของเขาอยู่ดีๆ ทรงสิบ่รู้เนาะว่าเขามีกล้องอยู่นั่น หรือว่ารู้แล้วตั้งเฮ็ด อยากดังติ นั่นแหละ ก็เลยดังกันใหญ่เลยพี่น้องตอนนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาประกาศตามหาไม่รู้ว่าเจอหรือยังค่ะพี่น้อง ขอให้เจอแล้วก็ขอให้ออกมาทำคลิปขอโทษไวๆพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ทำการแสดงอยู่ที่วัดยาปร่องนะคะอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องบัตรหกสิบบาทคนอะยะ แต่ว่ากับมีคนผู้หนึ่งนี่ล่ะ คือมีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ เขาก็เล่น เอ็ม วี อยู่ค่ะ เอ็ม วี เพลงนี้ก็คืออ่ากระเทยรุ่นพี่นะคะ พี่น้องเพราะว่า เอ็ม วี นี้จะเสริมกับเป็น เอ็ม วี ของกระเทยรุ่นพี่ที่จะออกวันที่ สิบสาม เมษายนก็คือพรุ่งนี้ค่ะพี่น้อง นั่นแหละคือถ่าย เอ็ม วี เพิ่มนะคะ แล้วทีนี้น้องนัทสุรศักดิ์ค่ะพี่น้องเราก็แต่งเป็นกระเทยนะคะก็แต่งเป็นผู้หญิงนะคะ ใส่ชุดสีขาวนะคะพี่น้อง ก็คือมีการทำ เอ็ม วี นะคะ แล้วก็แสดงก็คือยกกันขึ้น ยกกันขึ้น พี่น้องหลายคนก็คงสิเห็นคือสองคนยกหนึ่งคนขึ้น แล้วพอวางลงนะคะกำลังหมุนตัวกลับมานะคะ เสื้อสีน้ำเงินนั่นผู้ชายเสื้อสีน้ำเงินนั่นก็ถีบเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นน้องบ่ได้รู้นะคะ ว่าว่ามีคนถีบน้องก็นึกว่าอ่าคุณวัดศิวดลนะคะ เป็นคนหยอกน้อง เพราะว่าคุณวัดศิวดลนะคะแล้วบอกว่าเจ็บไหมก็คือถามแบบว่าเจ็บไหมแต่ตอนนั้นคือไม่ได้ไม่ได้อะไร เพราะว่าคิดว่าอยากน้องบอกว่าอยากถ่าย เอ็ม วี ให้มันเสร็จ เพราะว่าตอนนั้นกำลังถ่าย เอ็ม วี อยู่ ไม่อยากให้มันต้องซ่อมบ่อยแต่สินะพี่น้องคือถ่ายให้มันผ่านๆเทคเดียวอย่างเงี้ยไม่ต้องให้หลายเทค แล้วที่นี่นะคะ คือตอนนั้นก็บ่มีไผรู้ค่ะ พี่น้องว่าว่าโดนว่าน้องโดนถีบนะคะ แล้วที่นี่น้องก็รู้อยู่ค่ะว่าโดนถีบแต่คิดว่าเป็นเพื่อนกันไง คิดว่าเป็นคนที่กลุ่มเดียวกันกลุ่มเดียวกันก็คิดคือคิดว่าเป็นพี่วัดนั่นแหละ พี่วัดศิวดลเนาะเพราะว่าเราก็มาถามน้องว่าเจ็บหลายบอแต่พี่วัดศิวดลนะคะ รู้ว่าใครเป็นคนทำนะคะ แต่เพียงแต่ว่าอยากให้งานในช่วงนั้นนะมันผ่านไปก่อน แล้วที่นี่นะคะคุณวัดศิวดลค่ะพี่น้องก็ได้ขึ้นเวทีทำการแสดงนะคะทำการแสดง แล้วผู้เก่านั่นแหละค่ะ พี่น้องผู้เสื้อสีน้ำเงินนั่นแหละค่ะ บักผู้เก่าเลยนะคะก็ฮ้องด่าไปเลยค่ะ ฮ้องด่าบนเวทีเลยค่ะ พี่น้องฮ้องด่าวัดศิวดลนะคะสาวสีบ่ขออนุญาตเว้าเด้อว่าว่าว่าหยังเพราะว่ามันเป็นคำหยาบนะคะ พี่น้องฮ้องไปว่าเลย ที่นี่คุณวัดศิวดลนะคะเราก็เห็นแล้วค่ะว่าคนผู้นี้นะเมา เมาหลายแล้วแล้วเราก็เลยประกาศว่าให้นำตัวผู้ชายคนนี้เสื้อสีน้ำเงินนะคะ ออกจากงานให้เร็วที่สุด จังสันแล้วสิบลำจังสันแล้วสิบลอง เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำที่เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่ารุนแรงก็ว่าได้นะพี่น้อง เพราะว่ามันใช้กำลังแล้วก็ใช้คำที่ด่าทอ ด่าทอด้วย มันบ่มีมารยาทพี่น้อง เอาง่ายๆ คันว่าเมาก็คือเมาให้คนอื่น คือคนอื่นแหน่เมาให้มีสติ คันถ้ารู้ว่าเจ้าของเมาแล้วทำลายผู้อื่นน่ะ อย่าเมา มีเงินหลายปานนั้นติ สิเสียเงินให้เขาร่อนติ แล้วอีกอย่างนะคะ กรณีนี้มีคลิปหลักฐาน มีคลิปเหตุการณ์นะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพี่น้อง มันมีสองคลิปที่ที่คนถ่ายไว้ได้ทันนะคะ แล้วเขามีหลักฐานนะคะ เรื่องนี้นะคะ ถ้าไปฟ้องนะคะ มีเป็นได้รับค่ะค่าสินไหมทดแทนนะคะ ถึง สี่หมื่น บาท เป็นต้นไปนะคะพี่น้อง แล้วแต่เฮาสิเอิ้นนำ แต่ว่าขั้นต่ำนะคะ นั่นแหละก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนและคนอื่นเดือดร้อนด้วย คือจะมาอ้างว่าที่ทำไปเพราะว่าเมาไม่ได้พี่น้อง คือคนเราน่ะเมามันต้องเมาให้มีสติ แล้วอีกอย่างถ้าสมมติกลับกันพี่น้อง กลับกันว่าเขาถีบเจ้าของเด้ล่ะ เจ้าของสิรู้สึกจั่งใด ลูกมีพ่อมีแม่คือกัน ต่อให้เขาไม่เป็นศิลปิน ต่อให้เขาเป็นคนปกติธรรมดา คุณก็ไปถีบเขาอย่างเงี้ย คุณก็ไม่สมควร แล้วอีกอย่างถ้าเขาฟ้องมา มันก็ฟ้องได้ ลูกกับมีพ่อมีแม่คือกันเบิด ถ้าจะมาอ้างว่าเขาบังเขาก็ไม่ได้บังนะพี่น้อง เพราะว่าเขาอยู่อีกฝั่งนึงนะคะ ไม่ได้บังใครแต่อย่างใด เฮ้อ สาวสีแล้วงึด งึดซุ่มที่แบบว่าทำลายคนอื่น ทำให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บพี่น้อง สาวสีงึดงึด เราบ่คิดถึงตอนที่แบบว่าเจ้าของหือเฮ็ดแต่ติ บ่คิดกลับกันแต่ติว่าถ้าสมมุติว่าเป็นเราโดนบ้าง สิรู้สึกจั่งใด เชื่อบ่พี่น้อง คันแม่นเราโดนแบบที่เราเฮ็ดคนอื่นนั่นเมื่อคืนนี่ เราคงสิฮ้องวากๆตายวากๆแน่นอน ฮ้องวากๆให้คนซอยแน่นอน สาวสีคิดเลยแล้วก็ยังมีหน้าไปเต้นนานละลื่นอีก มาเครียดมาขมอีหยังให้เขา รู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวติ คือสิได้ไปหาเรื่องเขาปานนั้น ดีนะพี่น้องเขาบ่ตีคืน เขามีตั้งหลายคนเจ้าของมาผู้เดียวนั่น งึดหลายแฮงพี่น้อง งึด งึดซุมตีกันนี่ ตีกันให้ได้อีหยังตีเขาเฮาก็เจ็บ เอาบ่เชื่อติเอาลองเจ้าลองโซกมึงดู โซกมึงด้วยเจ้าสิเจ็บมือคือกัน ก็งึดคือกันพี่น้อง ก็บ่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลยนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ พี่น้องเมื่อคืนนี่ก็คือ ตอนที่เอ่อน้องนัทนะคะ เราเล่น เอ็ม วี แล้วก็แบบ เออบ่ได้คิดว่าเราถูกคนอื่นถีบนะ คิดว่าเป็นพี่ๆที่ทำ เอ็ม วี ด้วยกันนั่น แบบว่ามันโดนกันอย่างเงี้ย ไม่ก็ไม่ได้คิดว่าถีบด้วยซ้ำ แบบว่าผลักกันยู้กันจังซี่นะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ มันก็เลยแบบทำให้เมื่อคืนเนี้ย ที่จริงน่าจะเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่เขาก็ทำถ่าย เอ็ม วี อยู่ไงพี่น้อง เขาก็เลยปล่อยผ่าน บ่อยาก บ่อยากให้มันเสียงานจังซี่นะ แต่ที่จริงไม่น่าจะปล่อยผ่านนะ น่าจะจับมันออกตั้งแต่ตอนนั้นเลย ดูซิมันจะน่าละลื่นได้อีกไหม แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าออกมาทำคลิปขอโทษเขาหรือยัง ไม่รู้ว่าหาตัวเจอหรือยังนะคะพี่น้องก็ซอยๆกันแชร์นะคะเพื่อที่จะได้นำคนที่ผิดนะคะออกมาขอโทษให้ได้เพราะว่าการกระทำอย่างนี้มันไม่สมควรค่ะพี่น้องยิ่งมีสื่อโซเชียลต่างๆนะคะแล้วออกสื่ออย่างเงี้ยเด็กหน่อยเห็นพี่น้องเด็กหน่อยสิเฮ็ดตามเหมือนอย่างกรณีเรายกตัวอย่างอันนี้นอกเรื่องขอนอกเรื่องนะคะยกตัวอย่างเห็นไหมที่ตอนนั้น ยิงกราดใช่ไหมที่มีคดียิงกราดนะคะมันก็มีคดีตามกันต่อมาอีกว่ามีกราดยิงอีกอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละมันเหมือนเป็นบางทีนะคะสื่อหรือว่าโซเชียลหรือภาพที่มันออกมาอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าถ้าเด็กได้ดูหรือใครที่เขาเรียกว่าไม่มีคุณสมบัติในการคิดวิเคราะห์นะคะเขาก็จะมองเป็นเหมือนเรื่องที่มันสามารถทำได้และทำตามจากซีนะก็ถือว่าคุณทำแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เด็กและเยาวชนหรือผู้ใหญ่บางคนด้วยนะคะแล้วอยากให้ลองย้อนกลับไปถ้าเป็นตัวเองโดนบ้างจะรู้สึกยังไงฝากไว้คิดสักนิดนะคะใครก็ตามค่ะพี่น้องที่คิดสิเฮ็ดทำลายคนอื่นตีคนอื่นต่อยตีคนอื่นนะคะให้คิดถึงว่าณวันหนึ่งถ้าเราโดนบ้างจะเป็นยังไงนั่นแหละค่ะอยากให้คิดตรงนี้เยอะๆไม่ว่าใครก็ตามค่ะเขาเป็นลูกมีพ่อมีแม่พ่อแม่เขารักหมดเขารักเขาเลี้ยงดูเขามานะคะอย่าไปหาตีกันเอาง่ายเด้อดีแต่ว่าเขาบ่ให้เสียค่าหมอลำเด้อนั่นถ้ามันมีประเด็นต่อรุนแรงมากกว่านี้นะบ่แน่เราอาจสิได้เสียเงินค่าจ้างหมอลำเองผู้เดียวคือทำคนอื่นเจ็บก็จริงแต่ตัวเองเดือดร้อนจะทำทำไมจะทำทำไมนะคะอ่ะฝากไว้ให้คิดเท่านี้ค่ะพี่น้องแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะทีมงานที่ถ่าย เอ็ม วี กระเทยรุ่นพี่นะคะคุณวัดศิวดลนะคะคุณณัฐสุรศักดิ์และอีกหลายๆท่านด้วยค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะเชื่อว่าผลงาน เอ็ม วี เพลงกระเทยรุ่นพี่ต้องออกมาดีแน่ๆค่ะพี่น้องเพราะว่าตั้งใจทำกันจริงๆขนาดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นก็ยังทำทำทำถ่ายทำต่อพี่น้องก็ยอมรับความสปิริตของการเป็นนักแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะเป็นกำลังใจให้กระเทยรุ่นพี่ขับร้องโดยศิลปินเยเวอร์กันเยอะๆนะคะพี่น้องพรุ่งนี้เจอกันค่ะสำหรับคลิปนี้สาวสีขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนค่ะไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ